สวัสดีค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าหลังจากที่ขึ้นก้นหอยแล้วเนี่ย จะมาแทง ตอนขึ้นแถว2ที่รูไหนนะคะ ใครที่เป็นกังวลอยู่ก็มาดูตามคลิปกันไปเลย ตอนนี้เราก็ขึ้นไหม magic ring ซึ่งก็ เหลือไหมไว้ยาวๆไว้ก็ได้นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ พันไหม ในมือตามคลิปไปเลยนะคะ ตรงนี้พอทำได้ใช่ไหมคะ จะมีไหมอยู่3เส้นอยู่ในเข็มถักนะคะ รวบทั้ง3แล้วก็ คล้องนะคะ คล้องไหม ที่มือซ้ายนะคะ ลอดผ่านห่วงวงกลมค่ะ ลอดมา ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ ควักอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ก็เป็น 1x แล้วนะคะ คลี่วงกลมออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ถัก x หรือว่าการควักธรรมดาเนี่ย อีก5ครั้งก็จะได้จำนวน x ทั้งหมดอยู่ 6x เพื่อขึ้นเป็นก้นหอยนะคะ 4 5 6ดึงเส้นไหนพอจะ ดูออกไหม ถ้ายังคิดว่าดูไม่ออกนะคะ ก็แยกเลยค่ะ แยก แบบนี้นะคะ แล้วทดลองดึงดูค่ะ เส้นที่สามารถที่จะรวบปิดรูได้นะคะ คือเส้นที่ถูกต้อง เราทดลองดึง นิดๆดูก่อนนะคะ แล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะดึงเส้นไหนค่ะ โอเค น่าจะเป็น เส้นนี้นะคะ เราก็ดึงยาวเลยค่ะ ถ้ามันไม่ใช่ มันก็คือ ตรงรูเนี่ยก็จะไม่ปิด แต่ถ้ามันถูกต้องเนี่ย มันจะรูดเหมือนกับ รูดปากถุงกระเป๋าเลยค่ะ ก็จะมาทั้งหมด เนี่ยค่ะ ก็จะรูดปิด แบบนี้ นะคะ ก็จะได้จำนวน x อยู่ทั้งหมด 6x นะคะ แบบ magic ring โอเคค่ะ เราก็ได้ 6x นะคะ แล้วเราก็ แทงเข้าไปในรูถัดไปนะคะ แทงเข้าไปในรูถัดไป ตรงนี้อะค่ะ ในแถว2จะถักเป็นจำนวน V นะคะ ก็จะขั้นเลยก็ได้ หรือถักแล้วขั้นก็ได้นะคะ แต่เราจะต้องรู้ว่าเราจะขึ้นแถวใหม่แล้วนะคะ ก็จะทำเครื่องหมายไว้ที่แถว ถักใน หลักถัดไปเลยนะคะ โดย มันจะเป็นโซ่ โซ่มันจะมีคู่นะคะ ถักเส้นทั้งคู่เลย ถักไปหนึ่งหลักแล้วเราก็ขั้น ใช้ตัวขั้นแถวแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นไหมพรมสีที่แตกต่างก็ได้เช่นกันนะคะ เมื่อกี้เราถัก x ไปในหนึ่งหลักนะคะ แล้วเราจะถัก x อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลงในหลักเดิมเพื่อเป็นตัว v นะคะ นี่ค่ะ ก็คือการถัก x 2 ครั้งลงในหลักเดียวเรียกว่าการถัก v นะคะ หรือการเพิ่มจำนวน หลักนะคะ ในแถวนี้เราจะถักทั้งหมด 6v ซึ่งเราจะได้จำนวนหลักทั้งหมดเท่ากับ 12 หลักนะคะ งงไหมเอ่ย พอจะถักตามกันได้ไหมคะ นี่ก็เป็น magic ring นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าจะพอทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าถ้าเราไม่ใช้ตัวขั้นแถวแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถใช้เป็นไหมพรมนะคะ สีที่แตกต่างนะคะ ในที่นี้ก็จะใช้เป็นสีขาวครีมนะคะ มาหนึ่งเส้นแล้วก็ขั้นหลัก ไว้นะคะ เมื่อเราถักครบ 12 หลักแล้วนะคะ เราก็จะขั้นไว้แบบนี้เพื่อจะขึ้นแถวที่ 3 ซึ่งโดยปกตินะคะ การถักหัวทั่วไปก็จะเป็น x แล้วก็ v นะคะ ถักจำนวน x และ v แบบนี้ไปจำนวน 6 ครั้งค่ะ ครบ 1 ครั้งแล้วนะคะ ขึ้น x ขึ้น v 2 ครั้งแล้วค่ะ x v 3 ครั้งค่ะ x v 3 ครั้งค่ะ X V 4 ครั้งค่ะ 5 ครั้ง 6 ครั้งนะคะ ถักให้ครบจำนวนหลักทั้งหมด 6 หลักนะคะ เราก็จะได้จำนวนหลักอยู่ทั้งหมด 18 หลักในแถวนี้นะคะ ทุกคน ในการถัก magic ring นี้นะคะ ก็สามารถที่จะนำไปถัก ได้ทั้งส่วนหัวนะคะ ส่วนลำตัว ส่วนแขน ส่วนขาได้หมดเลยนะคะ